ไม่ต้องไปนสนใจหรอกผมไม่อยากให้เราไปซีเรียสกับพฤติกรรมของพรรคดีมากมายนะครับเดี๋ยวปล่อยเป็นหน้าที่ผมเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันจันทร์ผมก็จะเล่นพักคส้มอีกเนี่ย <c oughs> ไม่จบไม่จบแหมืมวานนี้อุตส่าห์ถนอมปากถนอมคำไม่พูดอะไรบ้างนะครับเก็บเก็บไปบ้างกะว่าผมเชื่อมาสองวันเนี่ยมันยังไม่จบแล้วมันก็จะมี มีความรุนแรงเกิดขึ้นในบางส่วนแต่ความรุนแรงไม่ได the ้หมายความว่าจะต้องมีการประทัดอะไรกันไม่ใช่นะครับเพราะมีหน้าที่ตำรวจเขามีอะไรนะเขาเขามีวิธีการในการสืบหาข่าวอยู่แล้วเอาไว้ง่ายก็ถ้ามันไม่มีอะไรเหนือบาปฝ่าแรงก็ทําไปเถอะครับไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอกครับคุณจะระทงประท้วงะลรก็ทาไปแต่ให้มันอยู่ในขอบเขตของกฎหมายก็แล้วกันย้ํานะครับท่านผู้ชมครับทําไมคุณไม่ประท้วงเอออย่างรู้สึกว่าเขาจะฟ้องสารปกครองด้วยใช่ไหมครับเอาเลยเอออย่างนั้นเราเห็นด้วย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมด่าคุณไม่ได้เลยนะถูกไหมเพราะอะไรก็เพราะทําตามกฎระเบียบที่เขาวางเอาไว้ถูกครับเราผ่านมาแล้วเรารู้นะครับท่านผู้ชมศาลใครตั้งมาล่ะครับไอ้เบือ้อเอ้ยคือถ้าเป็นอย่างนี้มึงก็ไม่ต้องอยู่แล้วประเทศนี้ไอ้หาใครตั้งมามึงก็ไปยอมรับสักอย่างหนึ่งไหนก็ไปฮะศาลเนี่ยเป็นผู้พิพากษาภายใต้พระประมาพิไทยเข้าใจไว้ด้วย มึงจะให้ศาลให้ประชาชนตั้งศา,มาลมันได้ยังไงให้พักประชาชนตั้งศาลหรือยังไงเนี่ยไอ้ความคิดคอามมินิสต์อย่างงี้มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับประเทศไทยน่ารักจะตายครับทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดไม่มีใครมีสิทธิ์เหนือใครหรอกครับท่านผู้ชมครับถ้าเราไม่ไปปั่นเราไม่ไปหลอกคนที่เขาไม่รู้ว่าคำว่าสิทธิ์คืออะไรพอละมั้ง <laughs> บอพอล้มังนี่น่าจะรู้ว่าผมหมายถึงอะไรนะครับทักทายท่านผู้ชมทุกท่านด้วยสวัสดีนะครับคุณสุชาดีผมนั่งฟังที่กกตเขาถแถลงซ้ายมือเป็นพี่ปองขวามือก็พี่บุญยอดผมก็นั่งอยู่ตรงกลางฟังจงกนกระทั่งตั้งแต่เ,เขตกรุงเทพมหานครที่จะมีการเลือกตั้งใหม่ ไปจนจบที่เขตชนบุรีนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับฟังจนจบเสร็จปุ๊บไม่พอผมฟังประธานต่ออีกเพราะผมรู้ว่าประธานต้องคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างในฐานะคนเป็นประธานก็ฟังจนกระทั่งจบท่วนกระบวนความคุณผู้ชมคิดยังไงเออคุณผู้ชมคิดยังไงเดี๋ยวสายแว่นกันเลยเดี๋ยวพวกนั้นเข้ามาแน่ไม่ต้องหวัวเดี๋ยวพวกนั้นเข้ามาแน่ฟังกะกะตแล้วคุณผู้ชมคิดยังไงครับท่านผู้ชมครับ อย่าฟังเหมือนกับการอ่านหนังสือแค่8บรรทัดต,ต่อปีนะครับเวลาฟังพวกนี้มันต้องฟังให้ละเอียดแล้วก็ค่อยๆตั้งสติแล้วฟังให้ดีว่าเขากําลังพูดถึงอะไรเรื่องอะไรมันมีกรอบมีการทํางานของมันอยู่ท่านผู้ชมนะคุณผู้ฟังคิดยังไงพอเสร็จจากกอกตอที่แจงแล้ว ก็ตัดภาพกลับไปที่จังหวัดชลบุรีคือไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเรียกร้องท่านผู้ชมครับข้อเรียกร้องเนี่ยใครก็เรียกร้องได้เพราะมันใช้อารมณ์ในการเรียกร้องมันไม่ได้ใช้หลักเหตุและผลแต่ถ้าเกิดเราฟังกกตที่เขาอธิบายเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าที่ชลบุรีเนี่ยนะครับมีข้อร้องเรียนทั้งหมดเท่าไหร่ ข้อที line, line, ่1คืออะไรข้อที่2คืออะไรข้อที่3คืออะไรข้อที่4คืออะไรมีผู้ร้องเรียนกี่คนทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและเป็นไปตามกฎหมายทั้งสิ้นข้อร้องเรียนที่1ก็ไปสืบหาข้อเท็จจริงมาว่าเป็นยังไงเขาถึงได้ใช้เวลา2วันไงครับเพราะกฎหมายให้อำนาจไว้อย่างนั้นข้อร้องเรียนที่2เป็นอย่างไรกกตก็ไปหาข้อเท็จจริงมาเพราะกฎหมายให้อำนาจเอาไว้อย่างนั้น ข้อเรียกร้องข้อร้องเรียนที่3ามข้อร้องเรียนนะครับไม่ใช่ข้อเรียกร้องข้อร้องเรียนที่3มเป็นอย่างไรก็ไปหาความจริงมาเอาอย่างนั้นมาเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาความจริงทั้งหมดเนี่ยมาประกอบในข้อกฎหมายว่าข้อกฎหมายที่ว่าเนี่ยอนุญาตให้สามารถทําในสิ่งที่ถูกร้องเรียนได้หรือไม่ก็เช็คไปเช็คมาเช็คความจริงอย่างละเอียดถี่ถ้วนสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นการอธิบายหลักการและเหตุผลจากข้อร้องเรียนต่างๆย้ำนะครับว่าข้อร้องเรียนเนี่ยเป็นกรอบเบื้องต้นที่กําหนดเอาไว้พอเสร็จแล้วปุ๊บก,ก็จะเป็นไปตามนี้ตามนี้ตามนี้จนก,กระทั่งบทสรุปก็คือยุติเรื่องคือยุติเรื่องร้องเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่มนุษย์บางกลุ่มที่มันใช่อารมณ์ในการเรียกร้องต่งตางๆอย่างเช่นทําไมรับใหม่ไม่ได้ ก็กรุณาช่วยไปแหกตาดูข้อกฎหมายด้วยบอกเขาอนุญาตให้นับหรือเปล่าล่ะไม่ใช่บันนึกยากจะขอให้นับก็ขอให้นับเพราะกูไม่พอใจอย่างนี้มึงอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้หรอกครับท่านผู้ชมครับกฎกติกาเขามีไว้ให้เคารพนะครับเขาไม่ได้มีไว้ให้แหกด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึกอย่าทําตัวเป็นเด็กนะเลยครับเด็กที่แบบบอไม่ได้ดังใจก็ร้องดีดดิ้งจะเป็นจะตายให้ได้พ่อแม่ไม่รักอย่างงู้นอย่างนี้ สมัยก่อนเนี่ยรู้จักไม้ขัดหม้อไหมถ้าผู้ชมรู้จักไหมครับไม้ขัดหม้อเนี่ยรู้จักไหมฮะรู้จักไหมครับท่านผู้ชมครับไม้ขัดหมอ้อเดี๋ยวถามก่อนมีใครรู้จักบ้างถ้ารู้จักนะท่านจะรู้ดีว่าอิทธิฤทธิ์ของวันเนี่ยร้ายกาจขนาดไหนผมเนี่ยรุ่นไม้ขัดหมอ้อโดนจนชินโดนทุกวันตีอยู่นั่นแหละตีจนต้องถามแม่แม่ไม่เหนื่อยบ้างเหรอตีอยู่ได้แม่ก็ยิ้ม มันคือผมไม่คนอย่างนี้แต่เด็กเล็กนะท่านผู้ชมไม้ขัดหม้อรู้จักใช่ไหมฮะรู้จักใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับเนี่ยครับคนที่รู้จักจะรู้ดีว่าไม้ขัดหม้อมันเป็นยังไงป๊าบเดียวเท่านั้นครับวิ่งหนีหางจุดตูดหรือวิ่งไม่ได้เลยนะพอวิ่งไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยร้องก็ไม่ได้ห้ามร้องอึ๊บเข้าไว้อึ๊บโอ้ยแม่ผมเนี่ยคือต้องเข้าใจผมเนี่ยห่างจากแม่ประมาณอายุป,ประมาณห่างกันประมาณยี่สิบปี นะครับพอเขาบีเราปุ๊บเนี่ยด้วยความที่มีผมนี่แม่ผมเพิ่งอายุ21ิเองนะ21 22บเองนะโอ้โหอยู่ในวัยที่พร้อมตีท่านผู้ชมครับแล้วตีหนักด้วยเนี่ยผมเส้นไหยมือขาดเนี่ยได้จากแม่เห็นไหมเนี่ยเส้นไหยมือขาดเพราะฉะนั้นไอ้ไม้ขัดหม้อเนี่ยเป็นอุปกรณ์ขั้นพื้นฐานเนื่องจากเวลาเขาทากับข้าวอยู่ในครัวเพื่อเลี้ยงคนงานเนี่ยนะครับใกล้ตัวที่สุดก็คือไอ้ไม้ขัดหม้อนี่แหละผมยังเคย เก็บเอาไปแอบเลยแต่แอบไม่พ้นแหละครับเพราะเขาต้องใช้ทุกวันสมัยก่อนมันไม่มีเตาไฟฟ้ามันไม่มีอะไรพวกนี้ก็ไม้ขัดหม้อดีแหละท่านผู้ชมโดนจนชินครับไอ้ประเภทอะไรก้านมายงมายมยมเด็กๆไม้ขัดหม้อดีแหละไม้ขัดหม้อได้ไม่กวาดนี่โอ้โหสนิทหนีก็ดีไม่ได้เพราะสมัยก่อนมันไม่มีที่ให้หลบหลบเข้าไปในสวนเดียวก็ต้องกลับเข้ามาอยู่ดีเออนไหนก็ไหนก็โดนมาทะเลบทเรื่องหมดลาไปพอแม่เขาหายโกรธเขาก็หายเท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก เล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าไอ้น้องน้องรุ่นหลังๆเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกทําเป็นหลัจจรลิตต้องกินข้าวผ่านหม้อไฟฟ้าเท่านั้นมึงรู้หรือเปล่าว่าหม้อหุงข้าวเนี่ยเวลาหุงด้วยเตาถ่านเนี่ยมันจะหอมแล้วมันจะอร่อยขนาดไหนนี่ถ้าเกิดหุงด้วยหม้อดินยิ่งอร่อยเข้าไปอีกเพราะมันจะหอมมากนะครับแล้วก็ไม้ไม้ขัดหม้อเนี่ยหาดขาดไม่ได้เลยเอาอย่างนี้ดีกว่านะรู้สึกผมจะมีเพื่อนร่วมวัยเยอะเหลือเกินนะครับ รู้สึกอิ่เยะเหลือเกินนะครับเนี่ยเออถ,ถ้าใครโดนประจํานี่จะรู้เลยว่าอิทิลิอกมันในขนาดไหนน้ำข้าวอร่อยมากแต่เรากลับให้หมากินเออเวรกรรมนะไว้ใกล้ๆกันนะฮะอ่าต้องอยู่บ้านนอกเลยนะอยู่ในกรุงเทพนี่อาจจะไม่ได้เจอนะครับไม่ขัดหม้อเนี่ยต้องบ้านนอกเพราะบ้านนอกมันหนีไปไหนไม่ได้ไงอยู่ในกรุงเทพจะหนีไปนอนบ้านเพื่อนได้อยู่บ้านเพื่อนได้บ้านนอกไม่มีหรอกครับมันหนีไม่ได้มันก็ต้องโดนนะโดนก็โดนไปไม่เป็นไรแออเราก็ตามภาษาเด็กซะด้วยสิด้วยความอยากรู้อยากเห็นเนี่ย ไม่งั้นเกิดมาหน้าตาไม่ดีอย่างนี้หรอกธรรมดาครับธรรมดาพอโตขึ้นมาก็เลยไม่ไม่โกรธกันก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมหยุดใช้อารมณ์ได้แล้วครับหยุดเถอะครับ,รบเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองเพราะถ้าเกิดว่าท่านยังใช้อารมณ์ของท่านอยู่อย่างนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน ผมเรียนอย่างนี้นะครับสังคมมันอยู่ไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีกฎหมายที่กะกะตเขาแถลงเนี่ยมันเป็นแบบฉบับของการอธิบายข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้นและกะกะตเขาก็มีอำนาจในการวินิจฉัยตามกฎหมายกฎหมายสั่งให้กะกะตมีอำนาจในการวินิจฉัยครับกกตใช้อารมณ์ไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นไอ้คนที่ตั้งคำถาม ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเรื่องนู้นเรื่องนี้ระบบงก,กตไม่ยอมตอบคําถามเนี่ยผมก็ต้องตั้งคําถามกลับเหมือนกันว่าแล้วคุณเป็นใครคุณจะไปบังคับให้เขาตอบคําถามคุณนะคุณเป็นใครคุณเป็นผู้สมัครหรือเปล่าคุณอย่าอ้างว่าคุณเป็นประชาชนนะครับเพราะพวกผมก็เป็นประชาชนครับคุณอ้างผมว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปดูที่นู่นที่ได้ แต่ทาไมพวกผมบอกว่ามีสิทธิก็จริงแต่มึงจะเข้าไปเสือกเขาทําไมล่ะมันเป็นหน้าที่ของกรกตรเขาที่เขาต้องดูแลบัตรเลือกตั้งกฎหมายก็ถึงห้ามไม่ให้ประชาชนเข้าไปแตะไงถ้าเกิดประชาชนทั้งประเทศอ้างสิทธิ์ของตัวเองบอกสามารถแตะได้แล้วคิดว่ากล่องบางๆอย่างกล่องที่ใส่คะแนนนับแล้วเนี่ยมันจะทนไม้ทนมือทนตีนของคนที่เขาไม่พออกพอใจได้เลยครับเขาถึงต้องห้ามยังไงล่ะครับท่านผู้ชมครับ ห้ามไม่ให้เราไปแตะไปต้องเด็ดขาดถ้าเราเคารพกฎหมายเราเคารพกติกาทุกอย่างมันก็จบคนที่เดือดร้อนก็คือผู้สมัครรับเลือกตั้งนั่นแหละถ้าสงสัยอะไรอย่างไรเนี่ยเขาก็มีช่องทางให้คุณได้ร้องเรียนอยู่แล้วส่งขึ้นไปสิครับส่งขึ้นไปตามขั้นตอนครับไม่เห็นจะเป็นต้องมีการปลุกม็อบอะไรทั้งสิ้นเลย